สวัสดีครับ คลิปที่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นคลิปที่ได้นำเอาพระสมเด็จ เบญจสิริ มาให้รับชมกันนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม หลังกระดานและที่สำคัญก็คือ แม่เหล็กดูดติดค่อนข้างจะแรง พระสมเด็จเบญจสิรินะฮะถือว่าเป็นพระที่ สายวังสร้างขึ้นมา เพราะว่าเป็นลักษณะของการใช้สีมงคลนะฮะ รวมทั้งหมด ห้าสีก็คือเบญจ มาผสม ลงในมวลสารลงในเนื้อพระนะฮะ ล้วนแต่เป็นสีที่มีความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่ง แนวคิดลักษณะแบบนี้ น่าจะมาจาก ปรัชญาจีน ก็คือ ทางจีนนี้จะมี ห้าธาตุห้าสีนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคปลายชัดเจนนะฮะ เส้นบังคับพิมพ์เห็นชัดเจนไม่ว่าด้านขวา ด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายขององค์พระที่เรียกว่าเส้นวาสนา นะครับถือว่าเป็นพระที่ มีความ งดงามเส้นสายสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนเรื่องมวลสาร น่าจะหายห่วงนะฮะเพราะว่าเป็นพระที่ สร้างโดย สกุลวัง สร้างในวาระพิเศษนะครับ ดูการตัดขอบนะฮะมีรอยปริรอยแยกชัดเจนบ่งบอกว่าเป็นการ ตัดขอบด้วยมือนะครับ ตัดจากด้านบนเฉลียงลงมาข้างล่างนี้นะฮะ ด้านใน องค์พระ เริ่มจากพระเกศนะฮะอ่อนช้อย แล้วก็ทะลุซุ้มออกไป พระศอหรือลำคอสูงนะฮะ พระอุระนูนเด่นเป็นสง่า ซอกแขนลึกวงแขนสวย การนั่งเราเห็นพระบาท ซ้ายชัดเจน ฐานสิงเล็กคมชัด ฐานล่าง ตัดเฉียงและมีการยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐาน บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จ ยุคปลาย ด้านนี้เราจะเห็นพระกันชัดเจนองค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะฮะ ซึ่งจำลองมาจาก พระพุทธรูปองค์สำคัญในรัชกาลที่สี่ เส้นชายจีวรเห็นชัดเจนนะครับ ดูพื้นผิว ขององค์พระเราจะสังเกตให้ชัดเจนว่ามีฝ้าของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เห็น ด้านหลังนะฮะตามขอบก็มีรอยปรินะครับ เม็ดขาวๆตรงนี้นะฮะที่เราเห็นทั่วทั้งองค์นี้ จะเป็นเม็ดของผงพระพุทธคุณนะครับ นอกนั้นเรายังเห็นดินสีเหลืองนะฮะ เห็นพวก เหล็ก ปรากฏอยู่ ด้านหน้าเห็นฝ้าขาวคลุมทั้งองค์นะครับ บ่งบอกว่าพระองค์นี้มีอายุเก่าถึงยุค ผิวพรรณก็ไม่ราบเรียบนะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำสูงสูงต่ำต่ำ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ รูปนี้เป็นด้านหลังนะฮะถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูง อันนี้เป็นเม็ดเหล็กนะครับ รูปนี้ก็ บ่งบอกถึงมวลสารนะฮะ เม็ดนี้เป็นเม็ดสี มะเหมี่ยวนะฮะไม่น่าจะเป็นดินกำแพงนะน่าจะเป็น มวลสารชนิดอื่น เม็ดเหล็กค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ทำให้พระองค์นี้ แม่เหล็กตุดติดค่อนข้างค่อนข้างจะแรง ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นเม็ดเหล็ก เราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในส่วนที่ลาดเอียงได้ชัดเจนนะครับ มวลสารเป็นสีม่วงนะฮะน่าจะเป็นหิน เม็ดเหล็ก นอกนั้นเราก็เห็นพวกผงถ่านนะฮะ ส่วนจุดแดงก็ยังมองเห็นไม่ชัดเจนนัก มีเศษทองคำปรากฏอยู่ในเนื้อพระพอสมควรนะฮะ บ่งบอกถึงความเป็นโภคทรัพย์ ดินสีเขียวนะฮะ เม็ดเหล็ก ฐานล่างสุดนะฮะมีการตัดเฉียง ตามเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับ ฐานสิงห์เล็กคมงดงาม หัวเข่าด้านขวาขององค์พระ เราเห็นพระบาทซ้ายชัดเจน ปรากฏเศษทองคำค่อนข้างจะเยอะ หัวเข่าด้านซ้ายขององค์พระเห็นเส้นชายจีวรชัดเจน วงแขนนะฮะ สังเกตมีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะผิว ขององค์พระเส้นของวงแขน ขยุกขยิกนะฮะ หน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ผิวพรรณสูงสูงต่ำต่ำ พระอุระ งดงามนูนเด่นซอกแขนลึก พระเกศทะลุซุ้มออกไป พระพักตร์นะฮะมีพระกันข้างเดียว มีทองคำติดอยู่บนพระพักตร์ มี ผงสีขาวของ ผงพุทธคุณปรากฏให้เห็น เรามาดูรูปจากกล้องกำลังขยายสูงแบบสดๆกันนะฮะ พระเกศทะลุซุ้มออกไป พระองค์นี้มีทั้งเศษทองคำ นะฮะแล้วก็ พวก เหล็กไหลสีเงินแวววาวค่อนข้างจะ เยอะ แสดงว่าโดดเด่นทั้ง เรื่องของโภคทรัพย์ แล้วก็เรื่องของ การป้องกันอาวุธ ปูนนะฮะงอกขึ้นมาตลอดเวลานะครับ มวลสารที่เราเห็นนะฮะ พอที่พอจะสังเกตได้ก็คือ พวกเม็ดสี ม่วงแบบนี้ แล้วก็พวกถ่านสีดำนะครับ ส่วนดินสีฟ้าดินสีเหลืองนะฮะก็ สีเขาก็คลุมเครือกับ สี เบญจสิริของ องค์พระ ซอกแขนลึกนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมด เศษทองคำ มีเยอะแยะมากมาย บ่งบอกว่าพระองค์นี้ ต้องเป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษ การเปลี่ยนแปลงศักยภาพปรากฏให้เห็นชัดเจนนะฮะเส้นสายที่ขยุกขยิกแบบนี้ ดินสีฟ้า ดินสีม่วง ดินสีแดง เส้นซุ้ม เส้นซุ้มขององค์พระก็เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตนะฮะ เพราะว่าจะมี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ปรากฏให้เห็น นอกจากนั้นก็เป็นพวก ฐานสิงห์นะฮะ ดูการดูดูการงอกของปูนในส่วนที่ลาดเอียงนะครับ เหล็กสีเงินแวววาว สีพวกนี้เป็นสีของ เบญจสิริในเนื้อพระนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะฮะ ก็เต็มไปด้วย เหล็ก เต็มไปด้วยมวลสาร ซึ่งเป็นลักษณะของผงดำ จุดดำ ผงถ่าน ผงพุทธคุณแบบนี้นะฮะ สีขาว ผิวพรรณที่มี ความสูงความต่ำ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ลงในตำแหน่งนี้ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็ขึ้นมา โอเคถือว่าผ่านนะ เรากลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งนะครับ ดู การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ซึ่งเป็นจุดสำคัญ ในการศึกษาสะสมพระสมเด็จ ความเก่า เนื้อหามวลสาร การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะชี้ขาดว่าพระองค์นี้แท้หรือไม่แท้ มีความเก่าถึงยุคหรือไม่นะครับ ไม่ใช่ เอาตำหนิพิมพ์ทรง มาเป็นตัว ชี้ขาดนะครับ กรณีพระที่ หล่อ โบราณเหมือนกันนะครับ เรื่องตำหนิพิมพ์ทรงนี้เป็นเป็นไปไม่ได้ที่จะเหมือนกัน ต้องดู เนื้อโลหะ ดูความเก่า ดูกระแสโลหะเป็น จุดชี้ขาด พระองค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ